สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการแก้ไขน้ำมาจากก๊อกแรง แต่เข้าเครื่องซักผ้าไม่แรงเบา นิดเดียว ปิดปิดนิดเดียวเนี่ย น้ำนี่จะมาจากปั๊มแรงมาก เดี๋ยวจะลองถอดดู รูนี้โล่ง ทีนี้ตรงเนี้ยมันจะมีตะแกรงอยู่ตัวหนึ่งสำหรับกรองน้ำ จะต้องหาอะไรมาดึงออกลากเครื่องออกมาก่อน ใช้คีมดึง เพราะว่าที่จับมันน้อยนิดมากครับท่านผู้ชม เห็นไหม เนี่ย นี่แหละ นี่แหละคือสิ่งที่มันอุดตันรูเครื่องซักผ้าของท่านผู้ชม นี่ จะต้องล้าง แค่นี้เอง สะอาดเอี่ยมอ่องอรไทยแล้ว แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ใส่ไปยัดเข้าไปเลย แล้วก็ แค่นี้เอง แล้วก็หมุนนี่เข้าไป เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูก็รู้แล้ว เดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องดูก็รู้แล้ว ถ้าไม่เปิดเครื่องน้ำมันจะไม่เข้า ว่าน้ำมันจะเข้าแรงไหม จากปกติที่ก่อนทำมันไม่เข้าเลย